สวัสดีค่ะ วันนี้ไปฟ้าจะมาสอนทำวุ้นปีโป้
อ่า เป็นวุ้นปีโป้นะคะ วัตถุดิบเรามีอะไรบ้างคะ น้องปลายฟ้าแนะนำหน่อย
มีมีปีโป้นมน้ำตาลทราย
มี
ผงวุ้น
ผงวุ้นนะคะ
แล้วก็มี ครีม
อ่า พิมพ์เป็นรูปดอกไม้นะคะ
ทา แล้วก็มีช้อนกับมีด
ช้อนกับมีดเนาะ เดี๋ยววันนี้จะให้น้องปลายฟ้าลงมือทำเองนะคะ ทุกขั้นตอนเลยยกเว้นการต้มวุ้นเนาะ เดี๋ยวคุณแม่จะทำให้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าวุ้นปีโป้ของน้องปลายฟ้าจะเป็นอย่างไร หน้าตาน่ารับประทานรสชาติอร่อยมากแค่ไหน เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ เย้ อ่า เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เรามาทำการแช่ผงวุ้นกันไว้ก่อนเนาะ เพื่อให้วุ้นอิ่มตัวนะคะ อ่า เราก็จะทำการใส่
เทนม
อ่า เทนมลงไปเลยค่ะ อ่า เอาไม้พายออกก่อนค่ะ อืม อ่า เทนมลงไปเลย นะคะ แบบนี้ อ่า
แล้วก็ใส่ผง
อ่า อ่า จากนั้นเราก็จะใส่ผงวุ้นนะคะ อ่า เป็นผงวุ้นที่คุณแม่ตวงเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไป อ่า จากนั้นก็จะทำการ
โค
คน อ่า คน คนให้ผงวุ้นเข้ากันให้หมดเลยนะคะ แล้วเราก็จะทำการพัก ผงวุ้นนะคะ เอาไว้ เอ่อ สัก สิบห้า นาทีเพื่อให้เจ้าวุ้นเนี่ยเขา อิ่มตัวนะคะ อิ่มน้ำ แล้วเราถึงจะมาทำการต้มกันต่อไปค่ะ เป็นไงบ้างคะ
สนุก
อ่า สนุกใช่ไหมคะ อ่ะ เข้ากันยัง
อยาก
ยังเหรอ อ่ะ ไหนดูสิ อ่า โอเค อ่า พักไว้ได้ค่ะ อ่า จากนั้นเราก็จะมาทำการอะไรคะ ในระหว่างรอ
หั่นปีโป้
หั่นปีโป้ อ่า เราก็จะมาหั่นปีโป้เนาะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆใช่ไหมคะ เพื่อที่จะไปใส่ใน ตัวแม่พิมพ์วุ้นเนาะ อ่า ตอนนี้ก็ เราพัก วุ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะมาทำการต้มวุ้น ตอนนี้วุ้นเราก็เริ่ม เดือดแล้วเนาะ เป็นวุ้นกับนมนะคะ เริ่มเดือดแล้วตอนนี้
ช้อนเหรอ
เทเลยค่ะ อ่า
เทเทหมดเลยเหรอ
ตอนนี้เดือดแล้วนะคะ ใช่ อ่า พี่ไปเทเลยค่ะ อืม โอเค อืม เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ เมื่อน้ำตาลละลายหมดแล้วเนาะ เราก็จะทิ้งเอาไว้ให้เขา เย็นตัวลงสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะมาเทใส่พิมพ์กัน อ้าว ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการ
เทใส่
ใส่ ใส่อ่าตัวอะไรนะคะ ปีโป้ใช่ไหมที่เราหั่นเอาไว้ อ่ะ ไหนลองใส่หน่อยสิ
อันนี้ตักตักใส่นิดเดียว
อ่า อันนั้นเป็นพิมพ์เล็กนะคะ ก็จะตักใส่นิดนึง อ่า อ่า ใส่ลงไป อันไหนลองใส่พิมพ์ใหญ่สิ อ่า อ่า พิมพ์ใหญ่
พิมพ์ใหญ่แค่หนึ่งช้อนเองนะคะ
โอ้เยอะไปค่ะ เต็มแล้วอะ ตักออกครึ่งหนึ่ง อ่า ตักออกครึ่งหนึ่งมาใส่อันข้างๆ อ่า เราไม่ต้องใส่เยอะเต็มพิมพ์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราใส่วุ้นลงไป อ่า ตัววุ้นนมอะค่ะ มันก็จะไม่เกาะกันเนาะ ไม่เป็นรูปทรงออกมา อ่า งั้นเดี๋ยวเราให้น้องใบฟ้าจัดการใส่เจ้าปีโป้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วค่อยมาดูการเทวุ้นกัน ค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะเราได้ใส่เยลลี่ไปนะคะ ปีโป้ไปในทุกอันแล้ว แล้วก็ได้วุ้นมาแล้วเนาะ เดี๋ยวจะให้น้องใบฟ้าทำการตักวุ้นใส่แม่พิมพ์เลยค่ะ มาดูกันนะ อ่า ตักใส่ให้เต็มเลยนะคะ ตักใส่ให้เต็มไปเลย การฝึกสมาธิน้องเขาด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะ
สนุก
สนุกเหรอ ตอนนี้เป็นไงบ้าง กลิ่นหอมมากเลยใช่ไหม อืม
นี่เพื่อนๆดูน้องไป อันนี้ของคุณแม่
ค่ะ
อันนี้ของไฟฟ้า
ค่ะ เดี๋ยวเรามารอแกะพิมพ์กันอีกทีเนาะ อันนี้ถ้าเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็จะเอาไปเข้าตู้เย็นกันนะคะ สักประมาณ สามสิบ นาที แล้วเราค่อยออกมาแกะพิมพ์กันอีกทีนะคะ อ้าว มาแล้วค่ะ
แข็งแล้วนะคะ
แข็งแล้วนะคะ หลังจากที่เราเอาไปแช่เย็นไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ
ยัง
อันไหนลองไฟฟ้าลองแกะให้ดูหน่อย อือหือ
นี่
ไหน เป็นไงบ้าง โอ้ ว้ ว เป็นรูปดอกไม
ดูอัน้นี้นะ
อ่ะอ่ะดูอันนี้ดูอันนี้
อุ๊ย
โอ้ อ่ะไหนลองดูสิคะ อ๋อ
มันจะมีผมข้างใต้เปล่า
อ่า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 อันนี้ลองแกะ อันนี้เป็นรูปสตรอเบอรี่ เป็นไงคะ ว้าว อ๋อ อันไหนลองแกะดอกไม้ออกมาอีกสักสองอันสิ โอ้ สวยสวยสวย อ่ามันกระเด้งออกมาเลยใช่ไหมคะ อ่าดันขึ้นมา ดันขึ้นมา เออ ปึ๊บเป็นไง เป็นไง
นี่
ได้ไหม โอ้ ใช้ได
ดูอันนี้นะ
้สวย อ่าดูอันนี้นะคะ โอ้ อันนี้เป็นรูปอะไรอ่ะ อันนี้เป็นกุหลาบ ขอดูผลงานหน่อยค่ะ
นี่เลย
อือหือ ว้าว ทั้งหอม
อีก อีกอันหนึ่งมันแตก
ทั้งหวาน เหรอ อ๋อ ทั้งน่ารับประทานใช่ไหมคะ เป็นการใช้วัตถุดิบที่อยู่ในบ้านนะคะ เอามา ทำให้เกิดประโยชน์เนาะ สวยงามด้วยนะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ มีสมาธินะคะ โอเค ถ้างั้นวันนี้น้องไปฟ้ากับแม่เปิ้ลลาไปก่อนนะคะ
เพื่อนๆดูอะไรนี่ดิ ตรงนี้มันเป็นสีแดงเป็นเหมือนดอกกุหลาบของจริงเลย
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะ
อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ให้ไฟฟ้า อย่าลืมกดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้น้องไฟฟ้าด้วย
นะคะ
อย่าลืมกดติดตามด้วย
โอ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสวยๆค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ